สวัสดีค่ะลูกค้าพบกับเซลล์น้ำหวานนะคะแห่งบ้านสมชายนะคะ น้ำหวานนะคะ มีรถแนะนำใหม่นะคะลูกค้าเป็นตัวนี้เลยนะคะ วันนี้เป็นสีแดงเลยนะคะ Mazda 2นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะเกียร์ออโต้ 5 ประตูปี 2015 นะคะ ราคาขายของเรานะคะขายที่ 378,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีรถยนต์ใช้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาที่เซลล์น้ำหวานได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 099-358-149 นะคะทุกอาชีพนะคะลูกค้าสามารถออกรถได้นะคะ เพียงแค่พิมพ์การเข้ามานะคะ เราพร้อมให้คำปรึกษาเสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะคะว่า Mazda 2มีอะไรดีๆข้างในข้างนอกให้ดูกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ ภายในกันนะคะ ลูกค้าว่ามีอะไรบ้างเชิญด้านนี้เลยค่ะ สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับ volume เสียงนะคะ ข้ามได้นะคะเร่งข้ามได้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดลำโพงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น push start นะคะ สามารถที่จะสตาร์ทโดยที่มีกุญแจอยู่ข้างๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ มีพร้อมมาให้พร้อมโรงงานจัดมาให้แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้กระทัดรัดนะคะ นี่ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็น กระทัดรัดมากนะคะ volume เปิดปิดเปิดแอร์นะคะ ปกติเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ปรับนะคะ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดสัญญาณนะคะ ฟังก์ชันต่างๆในรถได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ กระจกนะคะ ด้านบนหลังคานี้สวยมากนะคะ เป็นปกติมากๆเลยนะคะ สะอาดมากๆค่ะ เบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชม ข้างหลังบ้างนะคะ ข้างหลังของเรานะคะ เป็น ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ จากโรงงานเหมือนเดิมนะคะ สามารถนั่งได้3ท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะ รับคนไปได้ไปเที่ยวปิกนิกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะสปอยเลอร์ของเขานะคะ มีมาพร้อมรถแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เสาอากาศนะคะ ชัดเจนในเรื่องของ วิทยุ FM AM นะคะ ด้านนี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ สามารถอำนวยความสะดวกให้เรามองกระจกได้ ข้างหน้านะคะ มองหลังได้สบายเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วน ท้ายนะคะกว้างขวางมากสามารถเก็บของได้เยอะนะคะยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่พร้อมอยู่ด้านนี้เลยค่ะสักครู่นะคะ นี่ค่ะยางอะไหล่พร้อมเครื่องมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เครื่องมืออยู่นี้นะคะนี่ค่ะ เครื่องมือพร้อมยางอะไหล่พร้อมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะคะ มันจะเก็บของได้อีกนิดนึงนะคะ โลโก้นะคะมาด้า นี่ค่ะมาด้า2นะคะ จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ภาษีพรบเราสามารถจัดการให้ได้หมดเลยนะคะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ เครดิตดีแค่ ไม่ต้องใช้เงินเลยค่ะลูกค้าทุกอาชีพออกรถได้นะคะ อย่าลืม สามารถโทรมาสอบถามเรามาได้ที่ 099-358-119 ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ MAZDA2 คันนี้นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะ โทรมาสอบถามได้ 099-358-119 เซลล์น้ำหวานยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะ